どうしたの？
น้ำตาแปลว่าอะไรวะ หรือว่าง่วงนอน ครับ จัดการ กดเลขหนึ่งรัวๆไป โอเค ชิวชิว ต้องขึ้นไปข้างบนใช่ปะ โอเค กดปุ่มกระโดดปุ๊บ ปุ๊บ อันนี้หรอ กดปุ่มหนึ่งแล้วกระโดดเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ กระโดดปุ่ม โอเค รู้เรื่อง โอเค แล้วซัดนอบเข้าไปไง เหมือนแบ็กแมนนะ ผมคิดว่าเกมเนี่ย เนื้อเรื่องไปเลยเนี่ย ผมจะต้องไปนู่นใช่ป่ะ เฮ้ย รู้ตัวได้ยังไงวะ นี่ไงจะชักปืนมายิงพี่อะน้อง เร็วไป30 ปีวะ ขึ้นมาบนนี้ป่ะ F ปึ๊บ กระโดด ใช่ป่ะ ขึ้นไป โอเค งั้นผมขึ้นบนนี้ โอเค ตัดเข้าภาพ VR ผมอ่านไม่ออกไง ไปดูดิ ไปดูดิ ไปนู่น ลูฟี่ลงมาไม่เจ็บอยู่แล้ว คล้ายๆแบบสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย คล้ายๆแบ็คแมน เป็นหวัดไหวเฮ้ยเอ้ย เอาตีละ คือผมต้องทำไง คืออะไร ครับพี่ เอา อีอย่างนี่ เอาเป็นอะไรเดินไม่ได้วะ กดปุ่มอะไรอะ อัลติเมทเหรอ ก็ไม่ได้อีกอะ